พ่อใหญ่สาพ่อใหญ่สาอยู่บ้านบ่น้อ
เออไม่หยังล่ะ
โอ้ยว่าสิมาขอผักอีเลิศไปแกงใส่บักฮอยนี่แหม
โอ้พากันไปง้มมาแต่ไสล่ะนี่คือได้หลายแถวะ
มาแต่หน้าจ้าเอาไว้แกงแน่นี่
เอานี่พ่อใหญ่พ่อกินบ่ล่ะเอาอีกอยู่บ่
โอ้ยอย่าเอามาหลายๆเถอะอยู่ผู้เดียวนึงซ้ำนี่ก็พอแล้วผักอีเลือดก็อยู่ใต้ห่มม่วงนั่นเด้พากันเก็บเอาโลดเด้อ
เอานกแก้วคืองามแท้
เอองามปะเฮาย่างไปเบิ่งนกแก้วปะ
เว้าก็ได้บัดนี้
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
อยากได้ไปเลี้ยงแหม
แก้วจ๋า
วายอย่าไปสอนมันเว้าทั่วเทียบได้สัวมันสิกลับมาเว้าความเก่าได้นี่ปวดหัวอยู่เป็นเดือนผู้ใดจนกูสินอนบ่หลับคืนน้ำมันน่ะเปลืองน้ำสาลายแดงคือหยังนี่ตัวนกแก้วตัวนี้โทรไปซื้อดูหลายจนจำได้ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งบุญมาพันดวง
มันก็สอนยากปานนั้นบ่พ่อใหญ่
เออยากแน่อยู่ได้ถามอีแนนเบิ่งละแม่เจอมาแล้ว
แม่นอยู่ดอกข่อยเห็นนกแก้วอยู่นี่แต่โดนละเด้ยามใดเพิ่นสิมาเอาละบัดนี้
บ่ฮู้คือกันวะแต่ว่ามื้อวานนี่ก็โทรมาขอเว้ากับนกแก้วอยู่ได้แก้วจ๋ากินข้าวกับอะไรก็ถามอยู่ได้ล่ะ
เออ
แต่ว่าบ่ถามจักเถื่อแก้วจ๋ามีเงินกินข้าวบ่
ว้า
โทรมาคู่มือคู่มือได้ยังมื้อแลงน่ะแต่ว่ากูบ่รับสายซื่อๆมื้อแลงนี่ล่ะกูสิจัดให้เพิ่น แก้วจ๋ากินข้าวกับอะไรกูก็สิบอกว่ากินข้าวกับออมหอย
ว้า
อีแน่นเอามาให้บ่มีเงินซื้อ ขี้ที่อีหลีวะคุณนายสมศรีนี่ เออสวยอยู่แต่ว่าหักขี้ทีสมศรีขี้ที
เจ้าบ่ฮู้จักกิตติศัพท์เลาบ่
เออก็หู้อยู่ดอก
คนฮู้จักเบิดบ้านพุ่นตัวเล่าขี้ถี่คือหยังนี่
แต่นางอ้อมันถือมาเพิ่นก็สิว่านกงามมันตัว
คุณนายสวยวะติผู้ใดสอนมันเว้าวะ
ก็สิสมศรีนั่นตัวสอน ปากแว่ๆนั่นบ่สวยหูขี้กูนี่ เดี๋ยวเบิ่งหน้ากูว่ามันยักษ์สดน้ำฮ้อน
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
จะแม่นจม
ต้องให้พ่อใหญ่ฮีโน่เด้อเว้าเรื่องคุณนายสมศรีนี่เว้าแล้วเราโอ้ยอีสมศรีผู้เดียวเราเว้า
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
พวนเฮ้ยอีสมศรี
แก้วจ๋าคุณนายสวย
สมศรีขี้ถี่
ว้าย ว้ายอย่าไปเว้าจังสั้นแม่อีนี่แม่ มันสิไปนะมึงอีกเด้นั่นย้อนอยากให้มันขึ้นมาเว้าคือเก่ากูเสียเงินตั้งสองร้อยพุ่นตัว
สมศรีขี้ถี่
อย่า อีแนนอย่าเว้า ปล่อยมันไปนะมึงอีกเด้นี่โอ้อย่าเว้าอย่าเว้าอีนี่แม่
ป้าหมวยฝุ่นเมื่อ
เออไปไปฟ้าวเมื่ออย่ามากวนมันไหลกูแห้งยาก ฟ้าวไปออมรถบักหอยสูนั่น
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
แน่แน่แน่อยู่ถนนผุนยังห้องมาใส่อยู่ มึงสิตายจีบ้าโอ้อีนี่แม่ โอ้ยเด็กน้อยหมูนี่เมื่อเบิดแล้วสบายใจละกูบาดนี่บ่มีไผมากวนมันละนอนลูกพ่อเนาะแก้วจ๋าคุณนายสวยลูกคุณนายสวย ว้าย โอ้ยเอาอีกแล้ว
ห่วยแม่นพากันลบไปลบมาหยังน้อเด็กน้อยหมู่นี่กูละลายตาแล้วล่ะเฮ็ดหยังกันก็เดี๋ยวนี้
จับโปเกมอนพ่อใหญ่
ห่วยมันเป็นตัวจังไดก็เดี๋ยวนี้โปเกมอนนั่นเอามาจี้ใส่ตำแจ่วเบิ่งดูมันสิสู้แมงดาได้บ่
กินมันก็ใกล้เคียงกันนั่นล่ะพ่อใหญ่
คือแมงแข้งนี่บ่
ครับอ้วาย มันบ่แม่นแมงดาพ่อสิจี้ใส่ตำแจ่วพ่อใหญ่มันเป็นเกมอยู่ในโทรศัพท์พุ่น
ที่ได้จักตัวล่ะ
แต่เช้ามานี่หัวก็ได้สองตัวหนึ่งพ่อใหญ่ลบไปลบมาก็จนเมื่อยแล้วล่ะบ่ผุดจักเทื่อเว้ยว่าสิเศร้าแล้วล่ะ
อย่าฟ้าวเศร้า
เมื่อยเว้ย
เมื่อยติเอานี่ไป
แม่นหยังล่ะพ่อใหญ่
เอากระน้ำสลาแดงที่ปดีพี่แบมกองสีเขียวนี่เด้
สั่งซื้อไสละบาดนี่
สนใจสั่งซื้อและทีโอนมาพันดวงโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง
ได้การแท้แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่นละในวัดเด้พากันไปเบิ่งแล้วบ่
ห่วยในวัดบ่ได้เด้พ่อใหญ่
โอ้เขตอภัยทานเนาะ
บ่แล้ว
แน่เป็นหยังสั่น
เน้นน้อยเอาล่ะ
วาย
สองสามมื้อมานี่กินกันตลอดเลยเนาะเฮาเนาะสุดยอดเลยเนาะป๋าเนาะ
ว้ายคือเท้ากินแต่กับแก้มแท้เพราะอย่างนี้เนาะ
เออ
เอานี่ไตไก่นี่พ่อใหญ่สา
เออนี่ละมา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 
คอยจะกินบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ปวดแขวกันจังวะ
เอาไม่บักขามตัวนี้แหม
พ่อใหญ่สา
โอ้ยนายคนเด้ตัวกันแล้วบาดนี้ในบักขาม
แซ่บบ่ป๋า
จักแล้วพันว่าไตไก่เนาะ
โอ้ยเจ้าก็บ่เบิ่งแน่เนาะ
โอ้ยตาเนาะตาพ่อปีปีนี่ผมจักซื้อมากินได้ไหม บี ไอ Star นั่น
แม่นยังล่ะปะ
ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา บี ไอ Star
สิไปซื้อไสล่ะบาดนี้ปะ
เอากระน้ำหมดมาพันดวงนั่นเด้เบอร์โทรศัพท์กะศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งเด้อซื้อมากินได้ไหมผู้ใดตาบ่ดีนะ
เออสิได้ซื้อมากินอยู่ดอกมาตัวกันยำน้อยบักขามเว้ย คือห้า
เอาพอแล้วเด้อบ่นี่พอแล้วพอแล้วบ่ไหวแล้วไปบ่ไหวแล้ว
น้ำมารอดน้ำมา
ย่อมย่อมหมู่เจ้านี่เก่งคักวะ
อู้คออ่อนๆสู้ข่อยบ่ได้ดอกหมู่เจ้านั่นนั่งอยู่เบิดมือเบิดคืนบ่มีลมก็แล้วกันละข่อยนั่น
แม่นแล้วมึงพิงเสา
บ่พิงหยังก็บ่ล่มป๋า
แม่นเรียนหลังเสียงโดนเก่งคักวะ
อืมฮึฮึ กูนี่เก่งกว่ามึงบักเสียงดู
เอ้าคือวางสั้นป๋าเก่งจังไดน้อบาดนี่
เก่งตัวกูเป็นฮอดเบาหวานเนาะ
โอ้แม่นได้ล่ะเนาะมีอีกรายการหนึ่งเด้อป๋าคันเจ้าเฮ็ดได้นี่เจ้าสิเก่งมากๆเลย
โอ้ยเกือบมันถึกตากูหาม
ตกตากันแล้วบาดนี้
เรื่องหยังวะบอกมาเลย
มาเล่งเด้อป๋าเด้อ
ว้า
เออของแท้เลยบาดนี้เก่งคักบ่ได้เป็นได้
โอ้ยกูบ่เก่งปานนะ
ลองเด้อป๋าเด้อได้ที่หนึ่งเลยเด้อป๋า
ซ้ำนี่กูก็ว่าเหลือกินละเด้ ที่สองก็พอละมั้งซ้ำนี่กะพออยู่พอกินละเด้กูว่า